ขอความเจริญในธรรม จงมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลาย ใต้ร่มพระโพธิญาณในวันนี้คงปรารภเรื่องขันติบารมีต่อไป นัยยะแห่งพระพุทธดำรัสที่สัตว์ปรารภขันตินั้น ทรงใช้ในโอกาสแตกต่างกัน บางครั้งก็ทรงแสดงในรูปของฐานจิตหรือฐานชีวิต อย่างเช่นในกรณีของฆราวาสธรรม คือธรรมะของผู้ครองเรือนนั้นพึงสังเกตว่า แต่ละข้อนั้นจะเป็นปัจจัยเสริมซึ่งกันและกัน เริ่มต้นที่สัจจะ คือความซื่อสัตย์ความซื่อตรงความจริงใจ ตรงต่อตัวเองตรงต่อเวลาตรงต่อภารกิจตรงต่อสัจจะปฏิญาณตรงต่อสัจจะปฏิญญาตรงต่อสัจจะวาจา ทั้งต่อหน้าและลับหลัง แต่ว่าการทำอย่างนั้นไม่ใช่ง่ายนะเพราะสัจจะมันเป็นบารมีธรรม มันก็จำเป็นต้องอาศัยธรรมะคือการฝึกปรืออบรม พอจนถึงจุดหนึ่งเนี่ย มันเบรกตัวเองได้คือหยุดความคิดตัวเองได้หยุดการกระทำของตัวเองได้ ในกรณีที่เกิดความคิดขึ้นมาจากข้างใน แต่เป็นความคิดที่เป็นอกุศล ก็เบรกเอาไว้หยุดเอาไว้ ในข้อนี้บาลีทรงใช้คำว่าธรรมะ ซึ่งเราเห็นว่าบางคราวก็แปลว่าฝึก เช่นว่าจิตตัสสะดัมมโถสาธุการฝึกจิตเป็นความดี ธรรมะในกรณีนี้ใช้ในความหมายว่าฝึกปรือ แต่บางครั้งบางคราวก็ใช้ในความหมายว่าข่มใจเอาไว้ ก็แสดงว่าอารมณ์ที่มากระทบนั้น ในส่วนที่เกิดขึ้นจากการเหนียวนึกตึกนึกของเราเอง ท่านก็ให้ข่มความคิดคือเราคิดเองก็ข่มเอง สร้างปัญหาเองก็แก้ปัญหาเอง แต่บางครั้งมันมาจากข้างนอก เป็นแรงกระแทกมาจากข้างนอกเพราะฉะนั้นสอนซ้ำกันไปอีกคำหนึ่งคือขันติ เราเห็นว่าลักษณะของธรรมะกับขันติที่จริงก็คืออดทนด้วยกัน อดกลั้นอดทนทนทานด้วยกัน แต่ทำไมต้องใช้ซ้อนทั้งสองข้อ เพราะว่าชีวิตของชาวบ้านเนี่ยชีวิตของผู้ครองเรือนเขาเรียกว่า มีธุระมากมีกิจมากบหุกิจจาบหุกนิยา มีกิจมากมีเรื่องที่จะต้องทำมากแล้วเกี่ยวข้องกับคนกับผลประโยชน์กับ เงื่อนไขต่างๆภายในสังคมนี้มากเหลือเกิน ถ้าหากว่าขาดความอดกลั้นความอดทน และขาดการฝึกปรืออบรมตัวเองจนสามารถที่จะห้ามใจตัวเองเบรกตัวเองหยุดตัวเอง เป็นทำนองคล้ายๆกับการขับรถ คือเราจะเห็นว่ารถเนี่ยมันมันจะดีพิเศษยังไงก็ตาม คือถ้าหยุดไม่ได้เนี่ยขับไม่ได้ รถมันต้องหยุดได้ หยุดได้หลบได้เลี้ยวได้แซงได้ชะลอได้เร่งได้ แล้วปฏิบัติไปตามความเหมาะสมแก่กรณีไม่รู้หมายความว่ายังไงหรอก คือเราไม่รู้ว่าตรงนั้นคืออะไร คือบางทีอาจจะหยุดบางทีอาจจะหลบบางทีอาจจะชะลอบางทีอาจจะถอยนิดหนึ่งอะไรนี่ สรุปว่าไม่ให้เกิดอุบัติเหตุ เหล่านี้ก็ต้องอาศัยการฝึก ฝึกจนทำได้โดยอัตโนมัติ หมายความว่าฝึกไม่ให้เรา ไปทำอะไรเป็นการล่วงเกินคนอื่นหรือว่าดึงปัญหามาสู่ตัวเอง แต่บางทีคนอื่นมาสร้างปัญหาให้เพราะฉะนั้นเราต้องไม่รับปัญหานั้น หมายความว่าอดกลั้นอดทนเอาได้แล้วเราสังเกตว่าบางครั้งเช่นว่า เราไปเกี่ยวข้องกับเรื่องซึ่งมันน่าจะเกิดโรค แต่พอดีภูมิต้านทานโรคเราสูงในกรณีนั้นเราไม่เป็นโรค ก็แสดงว่า ร่างกายมันทนได้โดยอัตโนมัติ จิตใจของเราก็เหมือนกันพอถึงจุดหนึ่งเนี่ยบางเรื่องนะไม่ใช่ทุกเรื่อง คือบางเรื่องมันจะทนได้โดยอัตโนมัติ ในขณะเดียวกันก็ทำยังไงเพื่อจะตัดกระแสอารมณ์ที่ยั่วยุ แล้วก็สร้างสภาพการอยู่ร่วมอย่างสร้างสรรค์ อย่างมีมิตรจิตมิตรใจต่อกัน พระเจ้าก็ทรงสอนจาคะ คือการสละให้ปันการแบ่งปันการเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่โอบอ้อมอารีสงเคราะห์อนุเคราะห์ดูแลกัน เห็นไหมว่าธรรมะเหล่านี้เขาจะเสริมกัน การที่เราสละให้ปันแก่บุคคลอื่นได้นั้นหมายความว่า เราไม่สนีไม่หวงไม่เสียดายของที่เราให้เขา และหมายความว่าเรารักเราเคารพเรานับถือเราศรัทธา เราภักดี เราบูชาเรายกย่องเขา เขารู้สึกมันดี พอความรู้สึกมันดีเป็นเรื่องเตรียมทนเกี่ยวกับคนนั้นก็น้อยลง เรื่องเกี่ยวก็ต้องข่มใจเกี่ยวกับคนนั้นก็น้อยลง แต่การข่มใจห้ามใจเนี่ย มันก็มาอยู่ที่การกระทำของเราเอง คือเรื่องข้างนอกปัญหามันจะน้อยจากข้างนอกเนี่ย แต่ปัญหาข้างใน เราก็ต้องรับผิดชอบเราก็ต้องแก้ไข แสดงว่าธรรมะทั้งสี่ข้อนี้ก็ เป็นปัจจัยเสริมซึ่งกันและกันคล้ายๆกับ เสาบ้านนะฮะหรือว่าล้อรถ สี่ล้อเสาบ้านสี่เสา คือเป็นปัจจัยสนับสนุนซึ่งกันและกัน มันแบกแบกแบกรับน้ำหนักแล้วก็เผื่อแผ่กันคือกระจายน้ำหนักออกไปไม่เป็นหนักในตรงใดตรงหนึ่ง เพราะถ้าหนักตรงใดตรงหนึ่งก็เอาไม่ไหวเหมือนกัน ในข้อหนึ่งทรงแสดงไว้ว่า ขันติเป็นเครื่องประดับของนักปราชญ์ ตัวนี้เป็นเรื่องใหญ่นะ แต่ว่ามันมองสองระดับ ถ้ามองระดับสังคมมันจะเป็นอีกเรื่องหนึ่ง มองระดับธรรมะมันจะเป็นอีกเรื่องหนึ่ง สมมติว่า มีคนมาท้าตีท้าต่อยมาด่าว่าข่มขู่คุกคาม อาละวาดโดยวิธีการต่างๆ ถ้าอยู่ในวิสัยที่จะอธิบายชี้แจงทำความเข้าใจกันได้เราก็ทำ แต่ถ้าตอนนั้นเขาหน้ามืดอยู่ เขาประยองลำพองอยู่เราก็เฉยๆคือสงบจ้ะ ภาพเหล่านี้ใครมอง เราจะเห็นว่าถ้ามองในแง่ของธรรมะในแง่ของกระบวนการของกรรมและเราถูก เป็นการปฏิบัติธรรมะตามถูกถูกต้องตามสมควรแก่กรณีเช่นนั้นคือในกรณีเช่นนี้จะต้องอดกลั้นจะต้องอดทนจะต้องไม่รู้อำนาจแก่โทสะ ซึ่งมีการยั่วยุมาจากข้างนอก แต่ในขณะเดียวกันถ้ามองแบบคดีโลก แล้วกลุ่มของนักเลง กลุ่มของคนที่ชอบชกต่อยตีรังฟันแทงเนี่ยเขาก็ว่าเราหน้าตัวเมีย ไม่สู้คน แต่อย่าลืมนะฮะโบราณท่านสอนว่าแพ้เป็นพระชนะเป็นมารตอนนี้เราดูเหมือนแพ้ในสายตาสังคม แต่เราก็เป็นพระในแง่ของธรรมะ แต่ถ้าเราไปสู้รบปรบมือกับเขา เราเป็นคนดีๆอยู่แท้ๆเนี่ย แล้วคนมาชวนทำชั่วเราทำชั่วกับเขาเราก็กลายเป็นคนชั่วบางทีเราชั่วกับเขา เราลองดูนะฮะข่าวคราวบางทีเนี่ย มีคนมาท้าตีท้าต่อยปวดเบ่งประสานักเลงบางทีก็อาจจะเมาเหล้ามา เจ้าของบ้านโมโหสุดขีดลากปืนมายิงเปรี้ยงตายเลย ไอ้คนโน้นก็ทำแค่ด่าเท่านั้นเอง แต่เราเป็นฆาตกรคือฆ่าเขาตาย เห็นไหมว่าตอนนี้ถ้ามีอดทนเอาไว้เนี่ยมันมีคนชั่วอยู่กลุ่มเดียวคือกลุ่มที่มายืนด่าคนอื่นในขณะที่คนอื่นเขาไม่ว่าอะไรเลยแล้วมายืนด่าเฉยๆในสายตาของบัณฑิตปิญญูชนนักปราชญ์เนี่ยย่อมได้รับการยกย่อง แต่ในแง่ของสังคมก็คงตำหนิดังที่กล่าวเนี่ย และการมองปัญหาเหล่านี้จึงต้องมองในแง่ว่าเราจะต้องเป็นปราชญ์ในไหนล่ะ เป็นปราชญ์ในหมู่นักปราชญ์หรือเป็นปราชญ์ในหมู่อันธพาล ถ้าในหมู่อันธพาลก็ต้องรบราฆ่าฟันกัน เมื่อก่อนก็ไปทำรายการโทรทัศน์ ก็มีประเด็นหนึ่งที่มายกตัวอย่างให้ฟังนะว่า ในแง่ของสังคมเราก็พูดในแง่สังคมนะว่าแง่ของสังคมเนี่ยมันพูดยากนะว่าใครดีหรือไม่ดีเนี่ย ปัญหาว่าสังคมไหนล่ะ เช่นสมมติว่ามือปืนฆ่าคนได้เยอะเลย เป็นพี่เอื้อยในที่นั้นเลย เพื่อนยกหัวนิ้วโป้งให้เลย เยี่ยมมากลูกพี่เยี่ยมมาก เพราะมันกลายเป็นวีรชนทั้งทางที่เป็นทรชน เพราะเขาอยู่ในกลุ่มของทรชนเขาก็กลายเป็นวีรชน ในกลุ่มของทรชนนั้นใครทำชั่วได้มากก็คือเป็นวีรชน ในกลุ่มของคนดีสังคมคนดีเนี่ยใครทำดีได้มากคนนั้นก็เป็นวีรชน เพราะในการตัดสินในกระแสสังคมเนี่ยจึงไม่ได้มาตรฐาน แล้วก็ยกตัวอย่างให้ฟังว่า บางทีมติที่เราเรียกว่าเสียงข้างมากเนี่ย มันปัญหาว่าใครประชุมกับใครแล้วเป็นมติของใคร เช่นเช่นว่าสมมติว่าเอาพระชั้นดีมาประชุมห้ารูปกับโจรห้าสิบเนี่ย มันก็แพ้ พอโหวตมันก็แพ้ทุกที แต่ปัญหาว่าใครถูกใครผิดถ้าเอาเกณฑ์ธรรมะเนี่ยพระท่านถูก แต่ถ้าเอาเกณฑ์ประชาธิปไตยเสียงข้างมากเนี่ยโจรก็ถูก เราจะเอาอยัางไง แต่นั้นจึงไม่ใช่ข้อยุติไม่ใช่กฎเกณฑ์อะไร แต่พอดีท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรที่ท่าน ร่วมเป็นวิทยากรด้วยกันนะท่านท่านจับประเด็นผิด แล้วท่านก็อธิบายไปมาก็เลยต้อง ต้องขอพาดพิงนะฮะบอกว่าอันนี้ต้องชี้แจงทำความเข้าใจนะฮะว่า เรามองในแง่สังคมกัน เพราะสังคมแล้วจะเอาเกณฑ์ยาก ปัญหาสังคมไหนให้ชัดเจนแล้วเกณฑ์เนี่ยจะหาง่ายนะ แต่ถ้าบอกสังคมเฉยๆเนี่ยมันไม่ชัดเจนนะ เพราะเราจะเอาเกณฑ์จากสังคมไหน มันก็เหมือนกับนิทานที่เขาพูดเรื่อง มีสหายสองคน รักใคร่ผูกพันกันมากแต่เมื่อตายไปแล้วสหายคนหนึ่งก็ไปเกิดเป็นหนอนอยู่ในส้วมพระ สหายคนหนึ่งก็เกิดเป็นเทวดามีทิพเนตรมีทิพประกัน ตรวจสอบเพื่อนมันหายไปไหนก็ตายมันด้วยกัน ก็ปรากฏว่า เป็นเพื่อนเป็นหนอนอยู่ ก็ไป แนะนำชักชวนให้ทำความดีอย่างนั้นอย่างนี้อธิบายแล้วมันสื่อสารไม่เข้าใจ พอบอกความสุขในสวรรค์ให้แกฟังเนี่ย แกก็เห็นว่าไม่เห็นมันแปลกอะไรกัน พอที่แกอยู่เองมันก็เหมือนกับสวรรค์ อาหารทิพย์แกก็ไม่ต้องทำงานอะไรอาหารเยอะคนเอามาให้ มีเทพธิดาแยะแกก็มีเทพธิดาแยะ เพราะทั้งหมดเนี่ยที่บอกว่าสวรรค์มันมีเนี่ยในหนอนหนอนในส้วมเขาก็มี ตามพื้นฐานความความรู้สึกประสบการณ์ของของตัวหนอนในส้วมเนี่ย นั้นเราจะเห็นว่าสังคมเนี่ยสังคมบางทีมันก็สื่อสารยาก สื่อสารติดต่อกันยากแต่ถ้าเกณฑ์มาตรฐาน เกณฑ์มาตรฐานที่เราใช้คำว่าทำนองของธรรมอันนี้มันคือเกณฑ์มาตรฐาน หมายความว่าจะมีความเป็นสากลแต่ถามว่า คนชอบหรือไม่ชอบไม่รู้สิ ก็ใครล่ะ เห็นไหมว่าอย่างเนี้ยสมมติว่า คนกลุ่มหนึ่งเนี่ยเขาต้องการจะผลิตจำหน่ายสุรา ทำกำไรให้ได้มากๆ แต่มีคนกลุ่มหนึ่งก็ชี้โทษของสุรา แล้วจนคนเห็นตามคล้อยตาม ไปจนเห็นตามคล้อยตามแล้วก็ไม่ตกเป็นทาสของสุรานั้นเขาก็จะนับถือผู้นั้น แต่ว่าคนที่ผิดจำหน่ายสุราก็จะอาฆาตมาร้ายต่อผู้นั้น นั้นเราเห็นว่าสังคมมันต่างกัน คล้ายๆกับตัวอย่างที่ยกไว้ในตอนต้น ด้านขันติ ที่เป็นเครื่องประดับของนักปราชญ์เนี่ยคือนักปราชญ์ในหมู่ปราชญ์ หมายความว่าในกลุ่มคนดีทั้งหลายแล้วคนที่มีขันตินี่จะถือว่า เป็นเครื่องประดับในตัวของท่านผู้นั้นแล้วเป็นการพิสูจน์อะ พิสูจน์ตัวท่านเอง ว่าท่านมีความอดกลั้นมีความอดทนมีความทนทานระดับไหน คราวนี้ลองสังเกตว่า ในเรื่องในเรื่องบางเรื่องเช่นสถาบันพระมหากษัตริย์ ใช้ยาบทเดียวนะเช่นสมมติยาบทนั่งทำงานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงประสาทปริญญาทีทีหนึ่งโอ้ น่ากลัว แต่เราจะจะเห็นว่าประทับนั่ง ปกติมาก แต่ถามว่าปวดไหมเมื่อยไหมสังขารนะฮะปวดเมื่อยธรรมดา แต่ว่านั่นคือขันติความอดกลั้นความอดทนต่อทุกขเวทนาที่บังเกิดขึ้น ปฏิบัติภารกิจตรงนั้นให้สำเร็จเรียบร้อยแล้วก็สวยงามทุกขั้นตอน หมายความภาพถ่ายนี่ถ่ายไปเถอะจะไม่มีอิริยาบถที่ไม่สวยงาม อาการสำรวมระวังตัวนี้จึงเป็นเรื่องเป็นเรื่องใหญ่มาก เพราะว่ายุคข้อมูลข่าวสารในปัจจุบันเช่นพวกนักถ่าย พวกตากล้องทั้งหลาย พวกถ่าย เป็นฟิล์มภาพยนตร์เป็นฟิล์มวิดีโอแล้วไปใหญ่เลยแกถ่ายไม่หยุดอ่ะ เพราะฉะนั้นอิริยาบถเราเกิดผิดปกติขึ้นมาสักตอนหนึ่ง แล้วแกก็ไปตัดเอาตอนนั้นมาลงหนังสือพิมพ์มันก็เสียแต่นั่นเอง เพราะฉะนั้นคนที่ปฏิบัติภารกิจสำคัญสำคัญและอยู่ในฐานะสูงเนี่ยก็เป็นแบบอย่างหนึ่งที่เราเห็นว่าที่จริงท่านก็ต้องอดกลั้นอดทนนะเหน็ดเหนื่อยลำบากไม่ใช่เรื่องธรรมดา แต่มันฝึกมาอีกอย่างหนึ่งต่างหาก เป็นความเข้มแข็งที่มีอยู่ภายในเป็นความหนักแน่นที่มีอยู่ภายใน ใครพบใครเห็นก็จะชื่นชม โดยเฉพาะอย่างยิ่งคือในหมู่บัณฑิตทั้งหลาย ในขณะเดียวกันขันติก็เป็นตบะ เห็นไหมขันติเป็นตบะ เป็นตบะในที่นี้ที่จริงหมายถึง ความเพียรพยายามที่มุ่งหลอมละลายความชั่วด้วย แล้วก็เป็นตบะตามความเชื่อถือของคนในยุคนั้นด้วย มันเป็นที่น่าเคารพยำเกรง เราลองนึกดูว่า สมมติว่าคนโกรธคนคนหนึ่งเนี่ย แต่คนหนึ่งไม่ได้โกรธตอบเลย คนคนหนึ่งถูกยั่วยุยั่วยวนด้วยวิธีการต่างๆแล้วมีคนมาพบเห็นท่านไม่แสดงอาการผิดปกติอะไรเลย ยิ่งใหญ่มาก แสดงว่าท่านเหล่านี้จะประสบความสำเร็จเพราะงั้นอย่างแบบพระพุทธเจ้าทั้งสองตอนเราจะเห็นว่าทั้งพระพุทธดำรัสทั้งสองตอนเนี่ย เราก็สามารถดูที่พระพุทธเจ้าได้ ขันติที่เป็นเครื่องประดับของนักปราชญ์ เราลองนึกดูว่า ตอนนั้นพระพุทธเจ้าท่านเป็นจอมปราชญ์ที่สมบูรณ์แล้วนะฮะคือตรัสรู้แล้ว แต่อย่าลืมว่าพระชนมพรรษาแค่สามสิบหกต้นๆแต่นั้นเอง ยังหนุ่ม นางตัณหาราคารตีเป็นธิดามารมายั่วยวนด้วยวิธีการต่างๆรูปร่างสวดทรงสันฐานหน้าตาสารพัด เนรมิตบิดเบือนร่างกายไปเรียกว่านำเสนอทุกรูปแบบของผู้หญิงงามในยุคสมัยนั้น เพื่อจะยั่วยวนพระพุทธเจ้าให้อยู่ในอำนาจของเธอให้ได้ แต่พระพุทธเจ้าก็ประทับเฉย เพราะนั้นก็เป็นปานมารมารมารวิชัยคือชนะมาร เราจะเห็นว่าพระประธานเนี่ยเราจึงสร้างพระปางชนะมาร เรียกว่ามารวิชัยชนะทั้งพ่อชนะทั้งลูก วางพระองค์สงบเย็นไม่หวั่นไหวอะไร แต่ในขณะเดียวกันก็เป็นตบะของผู้ภาคเพียร ก็ลองดูว่าก่อนที่พระพุทธเจ้าจะตรัสรู้นั้นเป็นการใช้ความเพียรในแนวที่เรียกว่าจาตุรงคมหาประธาน คือความเพียรที่ประกอบด้วยองค์สี่ทรงอธิษฐาน ว่าแม้เลือดเนื้อในกายของพระองค์จะเหือดแห้งไปยังเหลือแต่หนังเอ็นกระดูกก็ตามถ้าหากว่าไม่ได้ตรัสรู้แล้วนี่พระองค์ก็จะไม่ลุกขึ้น เพราะขันติตรงนี้มันเจ็บมันปวดมันทุกข์ทรมานไม่ใช่เล่นนะนะ แต่ว่าก็ต้องทำให้ได้เพราะเป็นสัตยาธิษฐานแล้ว อธิษฐานไว้อย่างนั้นถ้าอ่อนแอเนี่ยถ้าเข้าข้างตัวเองถ้าแก้ต่างแก่ตัวเองแล้วคนจะแก้ต่างแก่ตัวเองได้เรื่อยๆแล้วในที่สุดจะทำอะไรไม่สำเร็จ ความเพียรก็หย่อนขันติก็หย่อนสัจจะก็หย่อนปัญญาก็หย่อนมันหย่อนหมดเลยวบห้าไปหมดเลย ธรรมะธรรมะทุกข้อเนี่ยลดระดับ ความเข้มข้นลงไป พอลดระดับความเข้มข้นหมายความว่าคล้ายๆกับความเย็นมันลดลงไปหมายความว่าความร้อนมันเพิ่มขึ้นนะ เพราะเมื่อความกุศลธรรมก็ลดลงไปก็แสดงว่าอกุศลธรรมก็เพิ่มขึ้น ขันติจึงเป็นเครื่องประดับของนักปราชญ์และเป็นตบะของผู้ภาคเพียร ในขณะเดียวกันเนี่ย มันก็ ขันติ ที่บุคคลบำเพ็ญกระทำเจริญจน เป็นลักษณะนิสัย หรือว่าอดกลั้นอดทนได้เป็นพิเศษเหนือคนทั้งหลาย มันจะนำประโยชน์และความสุขมาให้ เรานึกดูถึง บุคคลบางคนในวงการพระศาสนายกตัวอย่างสมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระยาวชิรญาณวโรรสนะครับ ซึ่งเป็น ขั้นถือกันว่าเป็นเทพมเหสักที่จุติลงมารื้อฟื้นกิจการศึกษาพระพุทธศาสนา พระองค์อยู่ในยุคสมัยที่ไม่มีเครื่องทุ่นแรงเลย ไม่มีพิมพ์ดีดไม่มีเทปไม่มีอะไรเลย แต่ว่าทรงงานไว้จำนวนมหาศาลมีผู้ใหญ่ที่เคยเป็นเลขาของพระองค์ท่านเคยเล่าให้ฟัง ว่าประทับนั่งเขียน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  แล้วก็ให้เลขาไปลอกเขียนบนกระดานชนวนให้เลขาลอก พอถึงจุดหนึ่งท่านเปรี้ยมาก เลขาก็เปลี่ยนกันนะเลขาได้มีการเปลี่ยนแต่ท่านไม่ได้เปลี่ยน ท่านบอกเดี๋ยวจะพักหน่อยพักสิบนาทีสิบห้านาทีหลับเลย เสร็จแล้วก็ส่งต่อ วันเวลาเนี่ยใช้ไปอย่างคุ้มค่าใช้เอาจริงเอาจังแล้วมีความต่อเนื่อง ผลงานของพระองค์ท่านจึงมหาศาลมาก คือแม้แต่รัชกาลที่หก เราเห็นว่า พระชนมพรรษาก็ประมาณสักสี่สิบกว่าสี่สิบแปด สี่สิบเก้าเนี่ย ครองราชย์ก็สิบกว่าปี แต่งานเอาเฉพาะงานพระราชนิพนธ์นะนะเอาเฉพาะเรื่องเดียวงานพระราชนิพนธ์ ซึ่งมันไม่มีพิมพ์ดีดไม่มีเลขาช่วยแล้วก็ทรงด้วยลายพระหัตถ์เอง แต่เป็นผลงานที่มากมายเคยถามผู้ใหญ่วันก่อนเขาบอกว่าทุกวันเนี่ยยังพิมพ์ไม่หมด นั่นก็แสดงว่าพวกนี้มันจะนำประโยชน์ความสุขมาสู่ตัวเรา แล้วก็มาสู่บุคคลอื่น แต่ที่สำคัญอย่างยิ่งว่าขันติในรูปของบารมีเนี่ย มันจะต้องสามารถหลอมละลายความไม่อดกลั้นความไม่อดทน หรือภาพมายาลวงตาต่างๆที่มัน เกิดขึ้นแล้วก็ทำให้บุคคลอ่อนแออ่อนไหวไปตามกระแสของสิ่งที่มาก่อกวนมายั่วยวนเนี่ย เพราะฉะนั้นปัญญาเนี่ย จึงต้องมีสติจึงต้องมีความเพียรจึงต้องมี ถ้าไม่อย่างนั้นแล้วจะไปแยกแยะอะไรไม่ออก เพราะว่าลักษณะของขันติเนี่ยเราจะเห็นว่ามันมันมันเหมือนกับฐานรองรับ ตัวความเพียรมันเป็นฐานขับเคลื่อนไป แต่ในขณะเดียวกันพวกสติสัมปชัญญะมันก็ต้องมองต้องระลึกรู้เท่าทันต่อสิ่งทั้งหลาย อย่างที่เคยบอกเอาไว้ว่าไม่ใช่อดทนทุกกรณี ถ้าอดทนทุกกรณีก็ไม่ต้องทำอะไรกัน เพียงแต่ว่า สิ่งเหล่านั้นไม่เป็นเหตุให้เราโกรธ แต่เป็นเหตุเราเกิดเมตตากรุณา เช่นว่าลูกหลานผู้ใต้บังคับบัญชามีปัญหามีความบกพร่องในทางความประพฤติเราไม่โกรธหรอก แต่คนนั้นจะต้องได้รับการแก้ไขต้องได้รับการปรับปรุง อาจจะต้องมีการตำหนิอาจจะต้องมีการลงโทษ ไปตามสมควรแก่คดีของความผิด ไม่ใช่ทำด้วยความโกรธ แต่เป็นการกระทำเพื่อให้งานมีประสิทธิภาพประสิทธิผลแล้วคนนั้นมีคุณค่า เหมาะสมแก่สถานะ หมายความว่า ทำงานคุ้มค่าจ้างแรงงานต่างๆที่รัฐได้มอบให้ หรือที่องค์กร บริษัทห้างร้านต่างๆได้มอบให้แก่บุคคลเหล่านั้น มันก็กลายเป็นเราได้เพิ่มความดีแล้วก็ คนเหล่านั้นเองก็ได้เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี เป็นการปฏิบัติธรรมะที่ถูกต้องเหมาะสม ออกมาในแนวของการสร้างสรรค์พัฒนาให้เกิดประโยชน์แก่บุคคลทุกๆฝ่าย เพราะฉะนั้นขันติจึงนำประโยชน์สุขมาให้ดังกล่าว ต้องฟังทั้งหลาย ใต้ร่มพระโพธิญาณในวันนี้ขอยุติไว้ด้วยเวลาเพียงเท่านี้ที่สุดนี้ขอความเจริญงอกงามไพบูลย์ในธรรม จงมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลายโดยทั่วกัน สวัสดี